ฟังไอ้เขาถามนะพวก หลวงพ่อสุชาติถามหลวงพ่อสุชาติ เวลาเราตายไปแล้วดวงจิตเราจะไปปฏิสนธิใหม่ใช่ไหมคะอะไรผมถามหลวงพ่อสุชาติ ช่างหาเรื่องมาถามกันผมถาม นี่คนแถวภาคกลางจะเป็นยังไง มันจะตั้งคำถามมา ว่าเรา ในลักษณะนั้น ไอ้เรื่องตายแล้วไปเกิดในไปปฏิสนธินี่ไอ้ของนี่เรื่องเหล่านี้มันแน่นอน1,000,000%อยู่แล้ว แต่ถ้าจิตสุดท้ายมันมืดนะมันไม่สว่างนะ มันจะรู้ไหมว่าทางไป ควรจะไปทางไหนเนี่ยมันไม่รู้เรื่องแล้ว ถ้าจิตสุดท้ายเนี่ยมันสว่าง มันตื่น ตายไปกับความตื่นเนี่ย ตายไปกับความสว่าง มันก็พอที่จะรู้ประกอบกับ กรรม หรือการกระทำของเราความประพฤติของเราเนี่ย ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นี่นะ พอเราสร้างแต่ความดีจิตสุดท้าย ที่มีสว่าง มีความสว่าง มันก็จะไปในทางทิศทางที่ดี เพราะอะไรเพราะมันมีข้อมูลอยู่แล้วจิตมีข้อมูล ข้อมูลคือศีลธรรมหลักธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราจะประพฤติได้มากน้อย เพียงใดก็ตาม เมื่อแล้วมันเป็นสมบัติของตัวนะทั้งนั้น จะบันทึกไป เราก็เคยได้ยินได้ฟังอยู่ เขาพูดกันมา คำว่ามืดมาสว่างไป สว่างมาแล้วก็มืดไปอะไรอย่างนี้ ไอ้สว่างมา มันเกิด และเกิดในถิ่นที่ดีในครอบครัวที่ดีที่เขาไม่ศีลมีธรรม แต่ตัวเองประพฤติไม่ดี ประพฤติไม่ดีจะผิดพลาดจะตายทำลายขันไปกับความมืด ในลักษณะนั้นมันก็กลับไปนรกอีกเหมือนเดิม มันการเวียนว่ายตายเกิดอยู่มันจะเป็นอยู่ในลักษณะนี้แหละ อาจารย์ถึงยืนยันไงยืนยันให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังได้ชัดๆเลย ไอ้จิตสุดท้ายเนี่ยมันจะมีความสำคัญมาก เป็นการที่เราฝึกเราหัดให้รู้สึกตัวของตัว มีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเลย และควรจะอยู่จุดไหน จุดไหน นั่นแหละมันก็ทำไปเพื่อเราเนี่ยวาระสุดท้าย การประพฤติปฏิบัติมาเนี่ย นุตตาธรรมมาเนี่ยก็เพื่อสุดท้ายนะแล้วก็เพื่อจิตสุดท้ายนะ ท่านเป็นยังไงเนี่ย คือบอกปลายทางนะ การประพฤติปฏิบัติมาครูบาอาจารย์ทุกองค์สงฆ์สาวกมันแต่พระพุทธเจ้า แล้วท่านบอกสั้นๆไงนะ บอกถึงจุดหมายปลายทาง จุดหมายปลายทางนั่นก็คือธาตุรู้นั่นแหละเข้าให้ถึงธาตุรู้นั่นให้ได้ เรียกว่าธรรมธาตุเรียกว่าธรรมชาติอันนั้นอันเดิมของจิต อย่างนี้ แล้ววิธีการประพฤติปฏิบัติของพระพุทธเจ้าอุบายการบอกการสอนของพระพุทธเจ้า ก็ให้สอนในตัวจิตที่มีกิเลสนั่นแหละจิตอวิชชานั่นแหละ อบรมมันใหม่ พยายามสอนก็สอนยากเลย เพราะมันเคยอยู่กับของเก่าๆมันเคยอยู่กับกิเลสและก็ตัณหาอยู่อย่างนั้น เราจะเอาบุคคลผู้นี้มาอบรมสั่งสอนนี่ ยากเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนไม่มีพี่เลี้ยง ยากเหมือนกัน แต่อบรมตัวเองเนี่ยซึ่งมันจมอยู่กับกิเลสเนี่ยมันเคยเชื่อจะเอง เคยปลูกฝังมาแล้วอย่างนั้นนะพยายามสอนมันก็สอนยากเลยนะมันทำได้ทีละเล็กละน้อย ละเล็กละน้อยเนี่ย เรื่องสับสนมากเลยนะ เพราะอะไรเพราะความไม่รู้ กิเลสอวิชชามันครอบงำครอบคุมจิตใจของเรามาตั้งนาน ที่เราจะมาอบรมตัวของเราเนี่ยจิตใจของเรา ให้มันรู้เรื่องตามที่พระพุทธเจ้าท่าน บอกท่านสอนนั่นก็เป็นไปได้ยากเลย ไม่ใช่ง่ายเลย แต่เป็นไปได้อยู่เป็นไปได้อยู่ เป็นไปได้โดยการทำซ้ำๆซ้ำๆอยู่นั่นแหละ การทำซ้ำๆซ้ำๆ ตลอดเวลามานั้นอายุ28 ปีก็ศึกษาอยู่แต่ว่ามัน ไอ้เรื่องเหล่านี้เพราะว่าไม่รู้จักพุทธศาสตร์เนี่ย วิชาการทางพุทธศาสตร์เนี่ยมันมีจุดหมายปลายทางเป็นยังไงอะไรยังไงไม่รู้ผลมันจะเป็นยังไงไม่รู้ ก็เลยไปเล่าเรียนหาจากวิชาอื่นเนี่ย วิชาพราหมณ์ วิชาแบบ หลวงพ่อเดิมพวกอะไรเขาสอนกันอยู่นะ มันเป็นวิชาการที่ก้ำกึ่งนะ วิชาที่ก้ำกึ่งมาก ถ้าผู้ศึกษาไปใช้ในทางที่ดีมันก็ดีไปใช้ในทางที่ผิดมันก็ผิดไง แบบนั้นนำเอาไปใช้ในลักษณะนั้น ก็คิดว่าพุทธศาสนาพระบวชมาแล้วเนี่ย บวชมาแล้วคงจะเป็นไปในทางนั้น การประพฤติปฏิบัติการศึกษาเล่าเรียนจะเป็นในทางนั้น ทางเดียวไง มันเลยเสียมากเลย วิชาเหล่านั้นมันมีไหมมีจริงๆนะ มีจริง มีจริงแล้วก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างไปเรียนมาอยู่ ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะอะไรเพราะจิตเรามันไม่มีกำลังไม่มีสมาธิ ใช้ประโยชน์ไม่ได้ นี่ยังวิชาพวกนายพรานเนี่ย เขามีกำลังไงมีสมาธิ นายพรานนี่เขามีคุณธรรมเลยมีคุณธรรมมันจะ หาอยู่หากินของเขาตามชีวิตวิถีชีวิตของนายพราน แล้วก็ไอ้เรื่องในป่าเนี่ยมันมากมายหลายเรื่องแล้วซับซ้อนเข้าป่าไปเถอะ ไอ้สิ่งที่ไม่เคยไม่คิดว่ามันจะมีก็มีไม่คิดว่ามันจะเป็นก็เป็น ดังนั้นพระธุดงค์สมัยก่อนเนี่ยยุคต้นๆเนี่ยเขาจะต้องมีวิชาแล้วก็อาคม มีวิชาว่าอาคม เพื่ออะไรเพื่อ บางครั้งก็ไปเผชิญในสิ่งที่มาลี้ลับ ไอ้สิ่งที่โลกวิทยาศาสตร์เขาไม่เชื่อหรอกว่ามันจะมี เป็นเรื่องโกหก อะไรพวกนี้ เพราะบุคคลพวกนี้ไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ในลักษณะนั้นก็ไม่เคยไม่รู้ไม่เคยเห็น ที่ช่วง แรกๆนะมาก่อนนี่แหละ ก็ได้มัด หาหลวงพ่อชามาเจอกับหลวงพ่อชาจึงรู้จักว่าพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าจะสอนอะไร สอนให้ทำเราทำอะไรมีจุดหมายปลายทางเป็นยังไง ตั้งแต่นั้นก็เลยเนี่ยอธิษฐานเลิกหมดเลยเลิก ของเก่าๆของนั้นเดิมที่เคยเรียนเคยศึกษามานะ เลิกเลย ไม่เอามาเอาของใหม่ แต่ถึงกระนั้น เมื่อถึงคราวธุดงค์อยู่กลางป่ากลางเขาเคยไปอยู่เมืองกาญครับ สมโพธิเนี่ยเป็นเณร ถึงก็ต้องงัดเอาวิชาพรานขึ้นมาใช้เหมือนกัน อย่างเช่น ใช้วิชาอาคมเลย เดินจงกรมเนี่ยต้องสร้างเขตอาคมเขาไว้ก่อนนะรอบทางจงกรมเลย เพราะอะไร เพราะความกลัวนี่แหละมันเป็นเหตุ เพราะเราจิตใจเรายังไม่มีอรรถไม่มีธรรมไม่มีคุณธรรมอะไรเลย แล้วก็ไปอยู่ท่ามกลางพื้นที่ที่มัน อันตรายสำหรับสัตว์ลายแล้วก็จิตวิญญาณภูตผีอะไรทั้งหลาย ก็เลยต้องแอบเอาวิชามาใช้บ้าง ใช้ วิชาแต่ละพวกนี้แหละอาคมวิชาบังไพรเนี่ยบังตา ดูใกล้ๆก็ไม่เห็นกันนะ เดินเฉียดกันไปก็ไม่เห็นกันนะแล้วว่าจิตใจเราแน่นต้องนิ่ง ต้องนิ่งมากเลยนิ่งแล้วก็มั่นคง เดินสวนกันใกล้ๆเนี่ยก็ไม่เห็นกัน เดินเฉียดหลังมาเลย ลิงเนี่ยไม่รู้หรอกลิงมันก็ไม่รู้มันก็นั่งเฉยๆแล้วก็เดินเฉียด มันไม่รู้หรอกว่าเราเดินเฉียดไป ไอ้วิชาอันนี้มีนะมีอยู่จริง แต่เลิกละคุณบอก อธิษฐานตั้งสัจจะกับหลวงพ่อชาว่าจะเลิก จะเอาแต่วิชาการทางพุทธศาสนา เราก็ยังไม่รู้ชัด หรอกไอ้เรื่องวิชาการทางพุทธศาสนา แล้วเราก็ไม่อยากจะศึกษาอะไรมาก ก็เอาเท่าที่ท่าน สอนให้ นี่ไปอยู่กับหลวงพ่อชาท่านก็ไม่พูดแล้วนี่ ท่านอาพาธแล้ว ก็ได้ศึกษา ได้ชี้ได้แนะได้บอกได้สอนกัน เกี่ยวข้องกันบ้างก็เฉพาะความฝันเท่านั้นในความฝัน นี่แปลก เป็นเรื่องแปลกตั้งแต่นี้แหละให้เรื่องความฝันนี่แหละพูดกันในความฝัน ท่านเทศน์ท่านสอนมาทั้งหมดนะท่านสรุปให้ฟัง ท่านสรุปให้ฟังสั้นที่สุดเลย คือการพ้นทุกข์นะ ทางแห่งความพ้นทุกข์ การที่เราจะพ้นทุกข์นะ จึงจะยอมเท่านั้นเรายอมเจ็บ ยอมไข้ ยอมยากยอมลำบากแล้วก็ยอมตายเสียเท่านั้นพ้นทุกข์ ใช่ไหม อำนาจของความอยากแล้วเราจะละความอยากได้โดยวิธีไหนเพียงแต่เรายอมเท่านั้น นี่คือฝันในความฝันท่านพูดให้ฟังตอนนี้ แล้วมันง่ายเสียที่ไหนล่ะที่เรายอมนะมันไม่มีใครยอมใคร ง่ายๆ ก็เลยต้องมาอบรมจิตใจนะฝึกฝนอบรมตนจิตใจของตนบอกสอนตัวเอง ในลักษณะนี้ก็เพื่อที่จะยอมเท่านั้นแหละ ยอม ที่มันเจ็บก็ต้องยอมให้เจ็บบางเท่านั้น อย่าไปอยาก ให้มันไม่เจ็บอยากให้มันหาย เพราะท่านก็บอกอยู่แล้วว่าทุกข์เพราะความอยากนะ อยาก ทุกข์เพราะความอยาก คืออยากให้มันหายนี่ไม่อยากให้มันเจ็บไม่อยากให้มันปวดหมดโคมันไม่ยอมไง ที่การที่จะยอมได้เราก็ต้องมีความอดความทนสูงอยู่มาก ต้องมีกำลังไง มีสติ สติใหญ่ขึ้นมาสักหน่อยอบรมให้มันมีสติใหญ่สักหน่อย มันจะได้รู้เนื้อรู้ตัวรู้ตัวของตัวว่ามันเป็นอะไร สิ่งที่เห็นสิ่งที่รู้มันคืออะไร ไม่ใช่ว่าปัดทิ้งไปไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปสนใจ ในลักษณะนั้นเรากำลัง สะสมนะ เราไม่สนใจพยายามจะผลักอย่างนี้นะ เหมือนกับดึงเข้ามาสะสมสะสมไม่สนใจ มันก็ต้อง รู้นะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ว่านี่มันคืออะไร ให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็หยุดนะไม่ต้องคิดไม่ต้องตอบลักษณะนี้แหละคือการยอม มันแค่ ไม่ต้องไปตามมัน ถ้าตามมันก็เป็นความอยากกัน สับสนอยู่อย่างนี้ม้วนมากเลย เมื่อมาได้หลักได้เกณฑ์แล้วเนี่ยนะ ได้หลักได้เกณฑ์ ตอนศึกมาอยู่ในบ้านกับยายตุ่มเนี่ย ก็ได้มาอยู่ตามลำพังไงอยู่ตามลำพังคนเดียวมันก็ได้ทบทวนเลย มันก็ได้ทบทวนอยู่คนเดียวอย่างนี้ ทวน ไม่ได้ไป หาจุด หาจุดที่เราจะทำหาจุดที่เราจะปฏิบัติ ก็พอคำไปคำมาพอโอ้คำได้ที่ได้ทางขึ้นมาแล้ว ได้จุดมาแล้วก็เลยทำอยู่จุดเดียวจุดเดียวอยู่ตลอดพยายามหยุด มากๆมากๆไปเรื่อยๆ สมาธิก็ฝึกไม่ค่อยได้สงบมันก็สงบไม่มาก ไม่สงบสงบถ้าสงบน้อยๆน้อยๆเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันขอให้ทำอยู่เรื่อยๆบ่อยๆแล้วก็ดูแลตัวเองอย่าให้มันไปคุกคี อยู่ในชุมชนเราก็ทำได้คุกคีให้มันน้อยอยู่ไม่คุกคีเลยก็ไม่ได้นะ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม ไม่คุกคีกับเขาเลยไม่ได้แล้วก็ให้รู้ตัวให้รู้ตัวของตัวมีสติรู้ตัวอยู่ตลอด ว่าเรากำลังจะทำอะไร ทำอะไรกันกำลังพูดอะไร ถ้ารู้ตัวอยู่นี่มันจะรู้จักไหม รู้จักหยุด มันรู้จักเบรก รู้จักเบรก รู้จักรวบรัดจำกัดความทำยังไงให้มันสั้น มันพูดจาสนทนา มันควรจะยาวยืดยาว หรือมันควรที่จะสรุปกันสั้นทำไงจะให้สั้นสนทนากันให้สั้นที่สุดกระทัดรัด อะไรในลักษณะ เพื่อที่จะแยกตัวเอง เพียงแต่เรามันไม่อยากจะแยกกันนั่นแหละ ไม่อยากจะแยกไม่อยากจะเลิก ไม่อยากจะหนีกัน มันเพลินนะคุยกันแล้วมันสนุกเลย แล้วก็ไปมันไม่ไปในลักษณะนั้น ขอแทรกเข้ามาใหม่ FC ของท่านอาจารย์สุชาติลูกศิษย์ลูกหา ที่เราแนะนำนะให้ฟังอาจารย์สุชาตินะ อาจารย์สุชาติ ฟังไปด้วยแล้วเราก็หันมาฟังหลวงตาอยู่ หันมาฟังหลวงตายอยๆด้วย ประกอบกันไป จะอธิบาย ให้มันชัดเจนขึ้นมาอีกในคำตอบของอาจารย์สุชาติกับคำตอบของหลวงตายอยๆเนี่ย ทั้งสองคำตอบนี่แหละเอาไป พิจารณาได้ จิตวิญญาณเนี่ยเมื่อดับขันธ์มันตายแล้วมันจะต้องหาที่เกิดอยู่นั่นแหละเพราะไอ้ตัววิญญาณเนี่ย เมื่อมันเสียฐานแล้ว ฐานมันถูกทำลายแล้ว ที่พึ่งที่อาศัยของกิเลสอวิชชาเนี่ยมันถูกทำลาย ด้วยร่างกายอันนี้มันหมดสภาพมันใช้ไม่ได้แล้วมันต้องหาทาง หาสถานที่หาร่างใหม่นั่นแหละมันจะไปปฏิสนธิ ใหม่นั่นแหละ แต่ถ้ามันมืดล่ะมันไม่มีดวงตามันไม่สว่างเลย มันไม่มีเพราะอะไรกิเลสแต่มันไม่สร้างเหตุที่ทำให้จิตใจสว่างหรอก มีแต่จะมืดไปข้างหน้านะ มีแต่จะมืดไปข้างหน้า ไปสังเกตดูสิเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งนะ ดูชีวิตของเขาเนี่ยนะอายุของเขามันมากไปเลยมากไปเลย ไปพิจารณาดูก็ได้ เขากำลังเดินเข้าหาความมืดเนี่ยตลอดนะ ชีวิตของเขา คืบคลานเข้าหาความมืดอยู่แทบทุกขณะไปเรื่อยๆเรื่อยๆทรัพย์สินมากมายหลายๆเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้าน สิ่งเหล่านั้นไม่ทำให้ตัวจิตสว่างไสวได้หรอก ที่จะทำให้จิตใจเราสว่างไสวได้เลยคือศีลธรรมนี่แหละทานศีลภาวนาเนี่ย นี่เท่านั้น เป็นวิชาการของพระพุทธเจ้านี้ เป็นวิชาการของพระพุทธเจ้าเป็นวิชาการที่ครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อชาท่าน ทำวิจัยมาให้เราก่อนแล้วประสบผล สำเร็จมาแล้วท่านจึงเอามาบอกมาชี้มาแนะของเรา หลวงพ่อชาพูดนะเป็นลักษณะยาวๆก็มี อธิบาย ขยายความใช้ยาวๆก็มี ไอ้ที่สั้นๆกระทัดรัดก็มี สั้นๆแบบกระทัดรัดเลยนะครับ เหมือนกับบอกหลวงตาในความฝันนั่นแหละบอกหลวง เป็นจะยอมมันนั่นเอายอมยากยอมลำบากยอมนั่นนะยอมเจ็บยอมตายเลย มันก็พ้นหรอกท่านก็บอกว่า ถ้าหลุดพ้นมันจะยาก ไม่ยากเท่าไหร่ เหตุที่ท่านพูดอย่างนั้นเพราะท่านทำมาแล้วแต่วิธีของท่านโอ้ยากลำบากมากเพราะท่านไม่รู้เหมือนกัน ท่านก็ไม่รู้เหมือนกันมันจึงต้องแสวงหาขนาด หนักอยู่มันทำความเพียรขนาดหนักมาอย่างนั้น ไม่รู้ เพราะต้องสร้างมรรคไปด้วยนะ มันยากที่ตอนสร้างมรรคเจริญมรรคกันนะ การประพฤติปฏิบัติกันนะ เมื่อมีมรรคขึ้นมาแล้วสติก็มี ปัญญาก็มี มีขึ้นมาเองตามธรรมชาติแล้ว ก็ทำไปได้ที่เราเคยได้ยินได้ฟังที่หลวงตามหาบัวว่าสติปัญญาอัตโนมัตินะหมายความว่ายังไง คือมันเป็นเองแล้วไง มีเองตามธรรมชาติเกิดจากการฝึกฝนอบรมนะ สติ นี่ เป็นปัญญานะเป็นธรรมชาติอย่าไปคิดว่าเรา ไอ้ภาษาของเราเราก็มักจะใช้คำพูดว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นเราจะต้องทำอย่างนี้ มันก็ต้องใช้คำว่าเราว่าเขานี่แหละในการสื่อสาร ยังไม่รู้ ในการปฏิบัติที่แท้จริงเขาจะทำเองของเขา มรรคนะฮะสติมันมีมาแล้วสร้างมาขึ้นมาได้สติก็ทำงานเอง ทำงานเองปัญญาก็ทำงานเอง ทำงานด้วยตัวของเขาเอง แต่อีตอนเราฝึกนี่แหละมันยากไงฝึกตัวเองนี่มันยาก เพราะตัวเองนี่มันเป็นกิเลสทั้งแท่งเลย จิตใจก็เป็นจิตของอวิชชา จิตอวิชชาจิตที่ไม่มีความรู้อะไรเลยมันถึงสอนยากไง มันถึงบอกยาก มันจึงหลงมากกว่ารู้ในลักษณะนี้เป็นไปนั้น ถึงบอกว่าสำคัญมากแล้วนะฝึกฝนอบรมตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ฉะนั้นแหละเรามันจะเดินเข้าหาความมืดอยู่ตลอด ตายไปกับความมืด ตายไปกับความมืดตอนนั้นแหละดวงจิตมันจะไปอย่างไหน มันตายอยู่ท่ามกลางของความมืดจิตมันอยู่ท่ามกลางของความมืด เมื่อกายแตกตายทำลายผ่านมาแล้วจิตมันมืดดวงจิตมันมืดมันไม่มีสว่างมันไม่มีแสง กิเลสอวิชชาเนี่ยแหละการเวียนว่ายตายเกิดมันถึงงมไปไงมันมืดเนี่ย มันจะไปเกิดยังไงถ้าจิตสว่างมันสว่างไง จิตสุดท้ายมันสว่าง มันก็พอเลือกได้สิ พอเลือกได้ เหตุที่ทำให้เลือกได้ก็บุญกุศลของเรามันมีนี่ บุญกุศลของเรามันมี ถ้ามันมีผู้จัดการวิญญาณผู้จัดการวิญญาณหรือนายยมพบาลนายยิ มีอะไรยาบาลอะไรไม่รู้เราที่เราได้ยินได้ฟังมาเขาก็จัดเขาก็จำแนกได้ทุก บุคคลพวกนี้จิตแบบประเภทนี้ควรจะไปเกิดตรงไหนล่ะ แต่จิตประเภทนี้ไอ้คนประเภทนี้มันควรจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ เขาก็มีคนผู้บริหารจัดการอยู่ไง เขาก็ไปก็ไปก็ไปอย่างนี้ บางทีก็แค่กลับไปที่เก่าเนี่ยเขาเคยอยู่ด้วยกันมาอะไรมาเขามีบุญมีกุศลด้วยกันมา ก็ให้กลับไปเกิดที่เก่านะ มันก็กลับไปเกิดบนกองเงินกองทองเลยและจิตใจก็ยังสง่างามอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะว่าของเก่ามันมี ของเก่ามันมีเขาเห็นโทษของความทุกข์เห็นโทษของความตระหนี่ถี่เหนียวนี่เมื่อเกิดมาเขาก็มีแต่ให้ทานตั้งแต่เล็กแต่น้อยนี่ ยินดีที่อยากจะให้อยากจะบริจาคอยากจะช่วยเหลือคนอื่นอยากจะซ่อมครอบคนอื่นตั้งแต่เล็กเกิดมานั้น ทำมานั่นแหละเขาสว่างมา เขามีของเก่า มีของเก่าเขามีบุญมีกุศลที่เขาเคยสร้างมาเขาจึงรู้จักทำตั้งแต่เล็กแต่น้อย รู้จักให้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะ แต่ถึงกระนั้นก็ดีถ้าไม่เกิดอยู่ในถิ่นที่มันพ่อไปเกิดอยู่กับพ่อกับแม่ที่ไม่มีน้ำใจ มันมีอุปนิสัย มันมีอุปสรรคอุปนิสัยมันพ่อแม่เขา ถ้ามีอุปนิสัยเหมือนพ่อแม่ของสมณเณรเนี่ยเณรน้อยเณรฟอร์ดนะเขาก็ทนุบำรุงลูกของเขาได้ สั่งสอนแล้วก็อบรม ชักนำแล้วก็นำพาลูกของเราได้ มันก็ยิ่งขึ้นไปเรื่อยเลยนะดีเด่นขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อย เด่นในด้านของคุณงามความดี ถ้าไม่เกิดกับพ่อกับแม่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็ไม่มีน้ำใจ ไม่รู้จักที่จะพาลูกไปทำวัดไปทำบุญ ไปสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มเติมให้อะไรให้เขาก็ไม่รู้จักละ กลายเป็นผู้มีจิตใจคับแคบไม่เอื้อเฟื้อ หาแต่สิ่งของวัตถุบำรุงของร่างกายมีความสุขอย่างเดียวให้สบายอย่างเดียว เป็นอย่างนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆที่ไม่รู้เรื่องอะไร บางทีแล้วได้กล่าวพูดไปนะไอ้ใช้คำพูดพาดพิง ไปถึงญาติพี่น้องที่อยู่ทางอุตรดิตถ์นี่ไม่ใช่ว่า จะเข้าไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรกับเขาหรอกเหตุที่พูดออกไป เหตุที่พูดออกไปเหตุที่มีการเกี่ยวข้องบ้างเนี่ยเพราะอำนาจแห่งธรรมนะธรรมคือกตัญญูกตเวทิตาธรรม เขาเคยมีคุณต่อกันมาเมื่ออย่างพี่เขาเคยเลี้ยงน้องมาเคยอุ้มมา เคยป้อนข้าวป้อนน้ำมาอะไรมาในลักษณะนั้น เมื่อไรมันคิดว่า หาวิธีที่จะเอาแสงสว่าง อยากจะให้ฝึกฝนอบรมจิตใจให้มันมีแสงสว่างขึ้นมาบ้าง เพื่ออะไรจิตสุดท้ายนะมันจะได้รู้ทิศทางที่จะไป ไม่อย่างนั้นแล้วมีแต่ความมืดเท่านั้น เพราะอะไรการมีครอบครัวเนี่ย มันคิดเข้าใจผิดคิดว่าเราทำเพื่อตัวเอง เพราะเข้าใจผิดสำคัญผิดคิดว่าเมียเป็นเมียของเรา ผู้หญิงเป็นเมียกับเมียของเรา เมื่อมีลูกขึ้นมานั่นก็ไอ้ลูกนั่นก็ลูกของเรา มาทำเพื่อลูก ลูกของเราคือทำเพื่อเรานั่นแหละนี่คือความ คิดผิดและเข้าใจผิด ทำเพื่อผู้อื่นทั้งนั้นไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลยนะ หามาก็หามาเพื่อผู้อื่นไม่เคยหามา เพื่อตัวเอง มันไม่ได้เป็นของตัวเองหรอกทรัพย์สมบัติไอ้ทางโลกนะ ไม่มีมันไม่ได้เป็นของตัวเองหรอก เราจะต้องจากสิ่งทั้งปวงไป ท่านกล่าวเอาไว้นะ เราจะต้องจากสิ่งทั้งปวงไปไม่ได้อะไรเลย เป็นของผู้อื่นเท่านั้นไอ้ผู้อื่นก็สำคัญผิดคิดว่าเป็นของตัวเองอีกแล้วไม่ใช่ก็เป็นของผู้อื่นต่อไปด้วย สิ่งที่จะแสวงหาเนี่ยมันไม่ได้เป็นสมบัติของตัว ไอ้ศีลธรรมเนี่ยศีลธรรมหรือ ทรัพย์ภายในซึ่งเป็นทรัพย์ภายในนี่จัดได้ว่าเป็นสมบัติของส่วนตัว เมื่อเราตายมันก็ติด อยู่กับจิตกับใจของเราไปเนี่ยร่างกายจะถูกเผาแล้วและใจมันตายไม่เป็น มันตายเป็นแต่ที่ไหนไอ้คำว่าจิตวิญญาณเนี่ย มันไม่รู้จักตายหรอกแค่นี้ ไม่รู้จักตายกับใคร ไม่รู้จักเกิดจากตายอะไรหรอก มันก็ล่องลอยไปตามธรรมชาติ ของสิ่งสิ่งหนึ่งนะ มันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่มันวิเศษวิโสอะไร มหัศจรรย์พิสดารพันลึกอะไรเท่าไหร่แล้วขอให้รู้จัก สิ่งเหล่านี้เท่านั้นแหละขอให้รู้แจ้ง ในสิ่งทั้งปวง สิ่งเท่านี้ไม่เท่าไหร่ เพียงแต่ วิธีที่เขาจะเข้ามาบริหารจัดการไอ้คำว่าจิตว่าใจนี่ที่ มันต้องใช้วิธีของพระพุทธเจ้า อันนี้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเลยมันก็นานมาแล้วนะ ไอ้ตำรับตำราก็เป็นเพียงแต่ตำรับตำรายิ่งศึกษามากยิ่งสับสนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ตรงไหน ไอ้ครูบาอาจารย์ ผู้ที่จะบอกจะสอนนี่ก็อีกเหมือนกันอะไร องค์นั้นผู้นั้นก็ว่าอย่างนั้นผู้นั้นก็ว่าอีกผู้หนึ่งก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งเป็นเหตุให้เราสับสนมากเลย ดังนั้นเราต้องเลือกไง เราต้องเลือก เราต้องคล้ายๆว่าต้องไปตามเส้นตามสายสักหน่อยศึกษาสืบหาเอา ศึกษาทำหาเอาผู้บอกผู้สอนผู้ชี้ผู้แนะ ผู้ชี้ผู้แนะ ที่มัน ง่ายหน่อยคือพูดง่ายๆพูดให้ฟังง่ายๆเราก็พอทำตามได้ ไอ้คำว่าพอทำตามได้คือทำไปเราก็พอรู้เรื่องของเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามที่ท่านบอกท่านชี้ท่านแนะอย่างนี้นะเราก็เลยจะพอไปได้พอคำไปได้อะไรไปได้ก็อยู่อย่างนั้นเราก็ทำอยู่อย่างนั้น อยู่ในสถานะของเราของฆราวาสอยู่ไงนะ บางคนเนี่ย มันก็น่าเห็นใจอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันเลือกคนละเส้นทางเลย ให้เขาเลือกทางที่เขาเลือกคือทางทั้งโลกนะ ทั้งโลกเขาก็หาทางพ้นทุกข์เหมือนกัน กิเลสอวิชชาเนี่ย มันเขาก็มีวิธีพ้นทุกข์เหมือนกันมีวิชาที่จะทำให้พ้นทุกข์หาทางพ้นทุกข์ก็คือหาอยู่หากินแบบภาษาเรานี่แหละ หรือว่าทำไปเถอะแล้วมันจะสบายกันนะ แสวงหาเข้าไปเถอะขยันหมั่นเพียร กอบโกยเอาไปเถอะมันจะสบายมันจะมีความสุข ได้มาทางไหน ก็ช่างมันไม่รู้ละมันจะได้มาในทางที่ ผิดที่ถูกที่อะไรขอให้ได้มานะ ขอให้ได้มาแล้วจะทำให้เราสบายจะทำให้เราพ้นจากทุกข์ นี่ก็คือคำสอนของกิเลสอวิชชาเหมือนกันมันก็มีคำสอนเหมือนกันสอนให้ เราหาทางพ้นทุกข์ มันจะมีสองแบบสองเส้นทางคู่ขนานก็อยู่อย่างนี้แหละ คู่ขนานกัน เพราะทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาที่หลังกิเลส เกิดขึ้นมาที่หลังกิเลสและก็อวิชชา เกิดขึ้นมาที่หลัง กิเลสเขาอวิชชา เกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามเดินคู่ขนาน เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คนเดินคู่ขนานอยู่กับกระแสของโลกอยู่อย่างนี้คู่กันไป เมื่อแต่เราเนี่ยละมีบุญกุศลไหมก็จะเลือกคิดที่จะเลือกไหม ถ้ายังมีความคิดที่จะเลือกบ้างก็ได้ข้อคิดจากหลวงตานี่แหละ ถ้าไม่คิดที่จะเลือกเลยก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรก็อยู่ไปอย่างนั้นเอามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็บอกไว้ก่อนนะในจะดีเนี่ยฟัง หนทางนะ ปลายทางเนี่ยคือความมืดไม่สว่าง ก็เดินไปตามนั้นนะ ตามใจชอบ เอาแต่สิ่งที่ชอบใจนะปลายทางคือความมืด ถ้า เราจะเดินตามไอ้ที่มันไม่ได้ตามความชอบใจคือการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้ตามใจชอบ ไม่ได้ชอบที่เส้นทางนี้นะ ทำไปเถอะไม่ได้ตามปรารถนาหรอกไม่ได้ตามชอบใจ เอาแต่ใจชอบไม่ได้ ทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะในเส้นทางนี้จุดหมายปลายทางเนี่ยจะเป็นความสว่าง สว่างที่ธาตุรู้นั่นแหละ